นี้ทาง <coughs> ควบคุมโรคมาเริ่มอะไรครับ
ก็สืบเนื่องจากว่าการที่มีผู้ป่วยยืนยันโควิด-19 จำนวน 5 รายนะคะ ซึ่งเป็นสจ.ในจังหวัดมุกดาหารของเรานะคะ แล้วก็มีไทม์ไลน์ที่มาเข้าร่วมประชุมสภาของอบจ.นะคะ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังในกลุ่มเสี่ยงเชิงรุกนะคะ แล้วก็เป็นการ เฝ้าระวังในพื้นที่ของอบจ.ด้วยนะคะ เราก็เลยได้มาเก็บสิ่งส่งตรวจเชิงรุกนะคะ วันนี้เป็นการทำ ATK นะคะ ก็จะทราบผลภายใน 30 นาทีนะคะ ก็ เราได้รับความร่วมมือจากอบจ.นะคะ เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมประชุมทั้ง 40 ท่านนะคะ เป็นอย่างดี วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวมุกดาหารนะคะ ที่ได้ให้ความร่วมมือในการเฝ้าระวังครั้งนี้ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการระบาดของโรคนะคะ การ ตรวจเชิงรุกนี้มีประโยชน์ที่สุดก็คือในเรื่องของการที่เรารู้เร็ว เราก็ควบคุมเร็ว แล้วก็ถ้ามีป่วย เราก็จะได้เข้าสู่ระบบการรักษาที่รวดเร็วนะคะ วันนี้เป็นการทำเชิงรุกในพื้นที่เราโดยได้รับความร่วมมือจากทีมสอบสวนโรคจากโรงพยาบาลมุกดาหาร แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็ทางเทศบาลเมืองมาอำนวยความสะดวกในการ ทำ ATK ในวันนี้เป็นการทำเชิงรุกในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นการกระชับพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นการตีวงในพื้นที่เรานะคะ ว่าเป็น เมื่อมีไทม์ไลน์ในพื้นที่ที่เข้ามา ในอบจ.มีการประชุมนะคะ แล้วก็เข้าเกณฑ์สถานที่เสี่ยง เนื่องจากว่ามีการ อยู่ในห้องแอร์นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าในการประชุมครั้งนี้ เราก็จะได้มีการเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็ เก็บสิ่งส่งตรวจตรงนี้เพื่อที่จะรู้ว่ามีใครป่วยหรือไม่ ถ้าป่วยเราจะได้รีบรักษาค่ะ เป็นการกระชับพื้นที่เรานะคะค่ะ
โอเคครับ
25นางสาวสุกัญญาเชื้อคำจันทร์ ครับนี่นะครับ เดี๋ยวนั่งไม่ถูกที่ให้รอไม่ถูกเลยผลออกมา โอเคครับขออนุญาตเลื่อนตามครับเอาจะเรียกต่อมา โทรศัพท์สายแปลกๆก็ต้องทำใจแล้วล่ะ นะ เอา68นางสาววิไลลักษณ์ทองหา นายเทิดชัยเมษา ต้นทางครับมาบ่อย70นางดวงบัตรทัน99นายชิราเมืองมีอา 101นาย รณรงค์สินทรัพย์ นายรณรงค์สิน พยาพิรม113นายอนุพงษ์เมืองโคตรนะครับ